ซึ่งเราในฐานะคนไทยเนี่ยควรจะมีโอกาสในการที่จะไปได้ไปดูศิลปะวัตถุเหล่านั้นเนี่ย ในพิพิธภัณฑ์ในเมืองไทย สวัสดีครับ ช่องศรีเทพทวารวดี วันวันนี้เราจะมาพูดถึง โบราณวัตถุจากเมืองศรีเทพที่โดนนำออกไป นอกประเทศนะว่า ไปอยู่ที่ไหนบ้าง วัตถุโบราณที่โดนนำออกนอกประเทศเนี่ยจะมีอยู่ หลายๆชิ้นมากนะ ช่วงเวลาที่วัตถุโบราณเหล่านี้โดนนำออกไปเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงประมาณพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบห้า อะไรประมาณนี้นะโดย วัตถุโบราณส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ก่อนที่จะออกไปนอกประเทศเนี่ยอยู่ในการครอบครองของนักสะสมคนไทย นะหลังจากนั้นก็มีการขายออกไปนอกประเทศ นะ ส่วนที่เป็นไฮไลท์เลยวัตถุโบราณที่เป็นไฮไลท์เลยก็จะมีแผ่นทองคำ นะแล้วก็ รูปสลักของ พระอาทิตย์นะฮะรูปสลักหินพระพระพุทธรูป นะกระจายอยู่ใน พิพิธภัณฑ์ในหลายๆประเทศนะ ชิ้นแรกเนี่ยเป็น แผ่นทองคำนะครับเป็นรูปพระวิษณุสี่กรนะพระวิษณุสี่กรเนี่ยก็จะมีอาวุธที่ถือในมือก็จะมีสัง จักรคทาแล้วก็ดินนะสี่กร ชิ้นที่สองเป็นพระจันทร์ นะเป็นรูปของพระจันทร์ อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่บอกอย่างหนึ่งว่า เราจะเห็น รูปกระต่าย เป็นรูปกระต่ายที่อยู่ด้านหลัง ของพระพามณฑล ของตัวพระจันทร์นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลักฐานที่บอกไว้ว่า เมื่อประมาณ พันกว่าปีที่แล้วเนี่ย มนุษย์เนี่ยมีความเชื่อเรื่องกระต่ายในดวงจันทร์แล้ว นะฮะ ชิ้นที่สามเนี่ยก็จะเป็นแผ่นทองคำเหมือนกันเป็นรูปของพระ นะ เพราะฉะนั้นใน แผ่นทองคำทั้งหมดเนี่ย มีห้าแผ่นอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอนในอเมริกา นะ ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวแผ่นทองคำเนี่ย ยังมีอยู่ที่อื่นอีกนะอย่างเช่น ชิ้นนี้เป็นพระจันทร์เหมือนกันนะมีกระต่ายอยู่ตรงบาวาบนทน อันนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์วิกตอเรียแอนด์อัลเบิร์ต ที่ลอนดอนนะอันนี้ไปอยู่ฝั่ง ลอนดอนฝั่งยุโรปนะ อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นรูปของพระกิตอ่าโทษครับก็เป็นรูปของ พระวิษณุเหมือนกันสี่กรนะฮะถือตรีถือจักรถือสังฆทานแล้วก็ภูมินะ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์คลิฟแลนด์ นะ อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นแผ่นเงิน เป็นรูปพระวิษณุเหมือนกันสี่กรเหมือนกัน ชิ้นนี้เนี่ยได้มีการถูกนำออกประมูลที่ในในยุโรปปัจจุบันเราก็เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครอยู่กับใครนะ ชิ้นถัดมาเนี่ย จะเป็นพระพุทธรูปหินสลัก สมัยทวารวดี คือโบราณวัตถุเหล่านี้ ในรายละเอียดที่พิพิธภัณฑ์ต่างๆให้ไว้เนี่ย พูดไว้ชัดเจนว่ามาจากเมืองศรีเทพ นะ พระพุทธรูปองค์นี้สูงสองเมตรยี่สิบสามเซนถือว่าสูงมากเลยฮะแล้วก็ นอกเหนือจากเรื่องแขนขาหักแล้วแต่ว่าตัวองค์รูป รูปหน้าสมบูรณ์มากนะฮะก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอนอเมริกา นะ ชิ้นถัดมาเป็นสุริยเทพที่พูดได้ว่าเป็นองค์ที่สวยที่สุดนะอันนี้ก็เหมือนกันนะระบุชัดเจนว่ามาจากเมืองศรีเทพ เป็นศิลปะอินเดีย ถัดจากนอร์ตันไซมอนเนี่ยอีกพิพิธภัณฑ์หนึ่งที่มีวัตถุโบราณของศรีเทพหลายชิ้นแล้วก็เป็นชิ้นที่เด่นๆทั้งนั้นเนี่ยก็คือ ที่เดอะเมท พิพิธภัณฑ์เดอะเมทที่อเมริกานะฮะ ชิ้นแรกเป็นหินสลักรูปเป็นรูปพระพุทธยืนนะองค์องค์นี้สิบเจ็ดเซนองค์นี้ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ชิ้นต่อไปเนี่ยเป็นศิวลึง แต่เป็นศิวลึงที่เรียกว่าเอกมุขลึงก็คือเป็นศิวลึงที่มีรูปหน้าของพระศิวะอยู่ด้วยนะฮะ ชิ้นนี้เนี่ยสมบูรณ์มากนะ ไม่มีร่องรอยการชำรุดเลย นะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับ เอกมุขลึงที่ยังอยู่ในเมืองไทยนะฮะก็จะมี ที่สุราษฎร์นะฮะ ก็เป็นเอกมุขลึงที่ค่อนข้างสวยแต่ว่าก็ชำรุดนะฮะที่ร้อยเอ็ดเราพบ แล้วก็ที่อู่ทองเราก็พบนะแต่แต่ถ้าเปรียบเทียบดูจะเห็นว่า ชิ้นที่อยู่ศรีเทพ ที่ปัจจุบันอยู่ที่เดอะเมทอเมริกาตอนนี้สมบูรณ์ที่สุด นะแล้วรูปหน้าของพระศิวะที่อยู่บนศิวลึงเนี่ย มันเป็นรูปแบบที่เป็นรูปแบบของศิลปะทวารวดี นะไม่ใช่ศิลปะอินเดียเหมือนกับ เอกมุขลึงชิ้นอื่นๆนะในในเมืองไทยที่ยังคงอยู่ ชิ้นถัดมาเนี่ยอยู่พิพิธภัณฑ์คลิฟแลนด์ที่อเมริกาเหมือนกันนะฮะ ชิ้นนี้เรียกว่าเป็นพระอายนา เป็นรูปสลักหิน นะสูง ยี่สิบหก เซน นะ พระอายนาเนี่ยเป็นเทพท้องถิ่นของอินเดียใต้ นะคนอินเดียใต้เนี่ยนับถือว่าเป็นเทพที่ดูแลแหล่งน้ำบ่อน้ำนะ ซึ่งพระอายนาชิ้นเนี้ย เป็นเป็นชิ้นที่สองเดี๋ยวมีชิ้นก่อนหน้านี้ อีกชิ้นหนึ่งนะ คลิปแรกนี่ก็คือมีแผ่น ทองคำ อีกแผ่นหนึ่ง นะ ส่วนอีกที่เนี่ยอีกชิ้นเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เนี่ยก็คือเป็น พระพุทธรูปหินสลักนะองค์นี้สูงหนึ่งร้อยสามสิบสองเซน นะ เป็นศิลปะทวารวดีนะสวยงาม นะอีกชิ้นถัดมาเนี่ยเป็นเศียร เอ่อเป็นเข้าใจว่าเป็นเศียรของพระวิษณุอันนี้อยู่ที่ พิพิธภัณฑ์โฮโนลูลูฮาวาย นะ ตัวเศียรเนี่ยมีความสูง ยี่สิบห้า เซน นะถ้าเราคำนวณดูแล้วเนี่ย ถ้าองค์เต็มที่มีรูปร่างเต็มเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนนะองค์นี้ไม่เล็กนะองค์นี้ค่อนข้างใหญ่ นะ ถัดมาอยู่ที่เดอะเมทเหมือนกันก็เป็นเศียรพระวิษณุเหมือนกันมีแต่เศียรนะฮะ ความสูงของเศียรเนี่ย ยี่สิบหกจุดเจ็ด เซน ถ้าเป็นความสูงขององค์รวมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซน นะอันนี้เป็นองค์ใหญ่ อีกชิ้นหนึ่งเป็นเศียรของพระโพธิสัตว์ นะอันนี้ก็จากศรีเทพเหมือนกัน อันนี้ถ้าเป็นองค์รวมแล้วเนี่ยความสูงจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซน นะองค์ใหญ่ทั้งนั้นนะ
ชิ้นสุดท้ายจะเป็นรูปหินสลักพระอายนานั่งเนี่ยชันเข่านะ เป็นศิลปะของอินเดีย พระอายนาเนี่ยเป็นเทพท้องถิ่นของอินเดียใต้เป็นเทพผู้พิทักษ์แหล่งน้ำ ชิ้นนี้อยู่ที่ Asia Society ที่นิวยอร์กนะเพราะฉะนั้นเมืองศรีเทพเนี่ยมีพระอายนาเนี่ยอย่างน้อยสององค์ นะอีกองค์หนึ่งเป็นเศียรอยู่ที่คลิฟแลนด์ นะ
การเข้ามาของคนอินเดีย ที่บอกว่าเขาก็นำศิลปะนำความเชื่อเข้ามาด้วยอินเดียเข้ามาในช่วง ประมาณพุทธศตวรรษที่สิบนะพศหนึ่งพัน หลังจากนั้นเนี่ย เมืองศรีเทพเนี่ยเรารับศิลปะของอินเดียมาก็จะมีการ ผสมผสานปรับเปลี่ยนศิลปะจนกลายเป็นศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองที่เราเรียกว่าเป็นศิลปะทวารวดี ก็จะอยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ หลังจากนั้นเนี่ย ศิลปะเขมรเข้ามา และช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด จนถึงช่วงสุดท้าย ก่อนที่คนเมืองศรีเทพเนี่ย จะโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นทั้งหมดในช่วง ศตวรรษที่พุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะหรือว่าช่วงที่ เริ่มมีการกำเนิดสุโขทัย นะจะเห็นได้ว่าอายุของเมืองเนี่ยแปดร้อยปีนะเพราะฉะนั้นจะมีศิลปะวัตถุเนี่ยมากมาย แล้วก็ศิลปะวัตถุที่นำมาเสนอในส่วนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยอันนี้เป็นเฉพาะในส่วนที่เราค้นข้อมูลได้ นะแล้วก็เป็นชิ้นหลักๆชิ้นใหญ่ๆนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย วัตถุโบราณของเมืองศรีเทพที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีมากกว่าร้อยชิ้น นะ ซึ่งเราในฐานะคนไทยเนี่ยควรจะมีโอกาสในการที่จะไปได้ไปดูศิลปะวัตถุเหล่านั้นเนี่ย ในพิพิธภัณฑ์ในเมืองไทย นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะจะขึ้นอยู่กับว่า เราจะสามารถติดตาม วัตถุโบราณเหล่านี้กลับมา ได้มากน้อยแค่ไหนหรืออย่างน้อยก็ยืมมาจัดแสดงในเมืองไทยเพื่อให้คนไทยได้มีโอกาสในการที่จะเข้าไปชื่นชม ศิลปะวัตถุวัฒนธรรมหรือว่าความเจริญรุ่งเรืองของศิลปกรรมของเราในในอดีต คนไทยคนไทยควรจะมีโอกาสนั้น นะแล้วก็ เราเองจะติดตามข้อมูลและนำเสนอข้อมูล หากมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตเราก็จะนำเสนอข้อมูลอย่างต่อเนื่อง นะแล้วสุดท้ายนี้ก็คืออย่าลืม กดติดตาม ช่องศรีเทพทวารวดี เราจะมีข้อมูลมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆ สวัสดีครับ